ต้องขอบอกว่าหลายวันที่ผ่านมาตั้งแต่เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะเราทุกคนก็คงยังคงพูดถึงและเฝ้าติดตามเรื่องราวของสายการบินมาเลนะครับ
อืม
flight MH370 ที่เดินทางจากกัวลาลัมเปอร์ไปยังกรุงปักกิ่ง แต่ปรากฏว่าหายสาบสูญไปกลางอากาศนะครับเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาจนล่าสุดเนี่ยหลายคนก็ยังไม่ทราบว่าเกิดอะไรขึ้น
ครับ
นะครับหายไปแบบไร้ร่องรอยสรุปแล้วหายไปไหนกันแน่นะครับเกิดข้อสันนิษฐานขึ้นมามากมายนะครับคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการก่อการร้ายเพราะจำได้ไหมฮะเราพบ ผู้ต้องสงสัย2คนที่ซื้อตั๋วเครื่องบินโดยสารผ่านสายการบินไชน่าเซาเทิร์นแอร์ไลน์
อืม
จากเอเจนซี่ในเมืองไทยนะครับเมื่อวันที่ 6 มีนาคมที่ผ่านมา ซึ่งภาพที่คุณเห็นก็คือผู้โดยสาร 2 คนที่เดินทางขึ้นไปบนเครื่องบินและใช้พาสปอร์ตปลอมนะครับทั้งสองคนมีเลขรหัสจองตั๋วเครื่องบินไล่ลำดับตามกัน แต่ทั้งสองมีจุดหมายปลายทางที่ต่างกัน คนหนึ่งไปเดนมาร์กส่วนอีกคนไปเยอรมันนะครับกะว่าไป transit ที่ปักกิ่ง
ปักกิ่ง
และทั้งคู่ก็ชำระเงินค่าตั๋วด้วยเงินสกุลบาท แต่หลายคนก็ว่าไม่น่าจะใช่อาจจะเป็นแค่ผู้เขาเรียกว่าอะไร
ไม่น่าจะใช่
ลี้ภัยหรือผู้ที่
เลฟูจีอย่างเงี้ย
อะไรประมาณนี้แหละคือปลอมสัญชาติอะว่าง่ายๆนะครับ
อืม อืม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 
อีกทฤษฎีก็คือเครื่องบินสูญเสียการควบคุมกระทันหัน ยังเป็นทฤษฎีอยู่นะครับคุณผู้ชม ข้อสันนิษฐานเกิดขึ้นเพราะว่ามีการยกกรณีเที่ยวบิน 447 ของ Air France เมื่อปี 2009 นะครับที่ประสบเหตุเครื่องบินตกตรงมหาสมุทรแอตแลนติกนะครับที่เกิดสภาวะเครื่องบินสูญเสียจากการทรงตัวนะประกอบด้วยสภาพอากาศเลวร้ายนะฮะนักบินไม่สามารถบังคับเครื่องบินได้ แล้วก็พยายามเชิดหัวขึ้นก่อนกระแทกพื้นน้ำอย่างแรงประมาณ ถ้าจำไม่ผิด 320 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ย
โอ้โห
โอ้โฮ
ถือว่าแรงพอสมควรนะครับ
ครับผม
อีกทฤษฎีหนึ่งก็คือระบบกลไกของเครื่องบินขัดข้อง แน่นอนเมื่อวันสองวันเนี่ยCNNก็พูดถึงเยอะมากคือเรื่องของ transponder บนเครื่อง คือข้อสันนิษฐานที่เกิดขึ้นหลังมีข่าวว่าพบสัญญาณเส้นทางทางการบินของ flight เนี่ยได้หักเลี้ยวเข้าชายฝั่งประเทศมาเลเซีย ทางสื่อต่างประเทศก็บอกว่าเป็นไปได้ที่อาจจะเกิดเหตุขัดข้องกับระบบเครื่องบิน นักบินก็เลยตัดสินใจนำเครื่องกลับฝั่ง แต่เครื่องบินตกเสียก่อนนะครับรวมถึงประเด็นเครื่องบินลำนี้เคย เชื่อหรือไม่ว่าเฉี่ยวชนกับเครื่องบินลำอื่นเมื่อ 2 ปีที่แล้ว
อื
โอ้โฮ
ม
นะจนได้รับความเสียหาย ล่าสุดที่กัปตันของเครื่องโทษทีนักบินคนหนึ่งเนี่ยได้ออก
ครับ
CNN เมื่อไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมา แล้วเขามีการถ่ายทำบันทึกด้วยขับ เครื่อง Airbus 777 เนี่ยนะฮะเครื่อง 777 เนี่ยลงสู่นะฮะรันเวย์และทาง CNN ก็รายงานแบบว่า โอ้โห ลงได้แบบเนียนมาก ลงได้เจ๋งมากนะและนอกจากนั้นทางสื่อออสเตรเลียก็รายงานว่านักบินเนี่ยเคยชวนผู้โดยสารเข้ามานั่งในห้องลูกห้องกัปตันนะ
อืม
เหมือนชอบคนชวนคนเข้ามานั่งอ่ะก็ไม่แน่ใจว่าไอ้นี่จะเกี่ยวข้องหรือไม่นะครับอ่ะแต่ที่แน่
อืม
CIA FBI วันนี้ก็ยัง ไม่ทราบครับว่าเกิดอะไรขึ้นนะ
ไม่ที่พูดมาตั้งนานวันนี้เชิญ FBI หรือ CIA หรือ่เชิญ
ไม
CNN มา
มีคนหนึ่งในเมืองไทยเขาบอกว่าเขาติดตามข่าวเรื่องนี้เขาทราบแล้วล่ะนะฮะว่าเครื่องบินนี่ไปอยู่ที่ไหน และเกิดอะไรขึ้นกับผู้โดยสารนะฮะพร้อมจะเชิญเขาหรือยังนะครับคุณผู้ชมเช้านี้เราขอต้อนรับนะครับหมอกฤษคอนเฟิร์มครับ
อ้าวเกี่ยวอะไรด้วยอ่ะ
ครับดีครับดีครับดี
สวัสดีค่ะ
อรุณสวัสดิ์ครับ
ครับดีครับดีครับ
อรุณสวัสดิ์อันนี้
อ้าว สวัสดี
เราไปทราบมาอีกทีมีการคุยกันในวงการบันเทิงว่ากฤษเนี่ยได้มีโอกาสเหมือนกับเห็นหรือว่าทราบเรื่องนี้นะสบายดีไหมครับกฤษก่อนอื่น
สวัสดีครับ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 
แล้วไปเกี่ยวอะไรกับเขาด้วยล่ะฮะ
คือจริงๆต้องบอกครับว่าก็มีพี่นักข่าวโทรมาถามครับแต่
ครับเยอะไหมฮะเยอะไหม
ครับ
ถามเยอะไหมฮะ
ก็มีเหมือนกันครับแต่ว่าบางทีก็ไม่ได้ตอบไปเพราะว่า
ครับ
ต้องพูดตรงๆนะฮะว่าการดูดวงเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องของมันก็มีความผิดพลาดกันได้
ครับ
นะครับคือทุกอย่างมันไม่มีอะไร 100%
คนรอด่าเยอะอยู่เหมือนกันนะฮะ
นะครับ อ๋อก็ไม่เป็นไรครับ
เปิดตัวรู้ไหมฮะว่าเดี๋ยวออกปุ๊บคนจะด่าใหญ่เลยเนี่ยฮะ
ไม่เป็นไรครับได้เลยฮะตามสบาย
ไม่เป็นไร อ้าว
ครับผม
โอเค FBI คงจะต้องดูรายการเราอยู่วันนี้เพื่อจะไปเป็นสมมติฐานหนึ่งในสมมติฐานในการหาเครื่องบินเนี่ยนะฮะ
ฮะ ฮะ ครับ
คิดว่าเกิดเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นกับเครื่องบินกันแน่
คืออย่างนี้นะครับต้องบอกนิดนึงว่า flight นี้นะครับเป็น flight เครื่องเนี่ย777 นะครับแล้วก็
ครับ
flight บินเนี่ยจะเป็น 370นะครับซึ่งต้องบอกว่าในตัวของเครื่องบินเนี่ยถ้าเป็นผมนะผมซื้อรถนะมีเลข777เงี้ยนะผมไม่ซื้อเลย
ครับ
อุ้ยทำไมอ่ะ
เพราะอะไร
เพราะว่า 77เนี่ยเป็นตัวแทนของโทษทุกข์นะครับแล้วมันเบิ้ลถึง3เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกได้เลยว่าเครื่องบินลำนี้ไปดูให้ดีผมคิดว่าต้องมีการซ่อมแซมบ่อยมาก
ครับ
นะมีการซ่อมแซมเดี๋ยวก็ไฟฟ้าลัดวงจร
อืม
นะครับและยิ่งไฟบินเนี่ย370เนี่ย
MH
นะฮะมันบอกชัดเจนเลยว่า3กับ7เป็นคู่อุบัติเหตุ
อ๋อหรือ
ใช่ฮะจริงครับ
จริงป่ะ
แล้วเขาบินมาตั้งหลายปีเขาไม่เห็นจะมีอุบัติเหตุเลยทำไม
อ้าวก็จะไปรู้ได้ไงฮะก็พี่ก็เวลาเขามีอุบัติเหตุแล้วเขาบอก
อุ้ยแต่มันย้อนว่ะ
ถูกไหม
มันย้อน
แล้วนี่คือเขาจะไปบอกคนอื่นเหรอ
มันย้อน
ข่าวล่าสุด
เวลาเขาจะไป
เท่าที่เราทราบมาก็คือว่าวันนี้น่าจะเป็นวันสุดท้ายที่ทางสายการบินมาเลเซียจะใช้รหัส
อืม
MH370 ในเส้นทางนี้นะครับคุณผู้ชมกัวลาลัมเปอร์ปักกิ่ง
อืม อืม ฮะแล้วก็ทิ้งทวน
เท่าที่ผมทราบคือจะเปลี่ยนเป็น MH318
ครับ
318
เออแล้วถ้า 318เป็นยังไงอะคะ
คือ อย่างนี้ฮะต้องบอกนิดนึงว่า ส่วนใหญ่ให้สังเกตดูนะครับเวลาเราจะทำอะไรเป็นครั้งสุดท้ายนักบินจะบินเป็นไฟล์สุดท้าย
ครับ
นะครับก็จะเครื่องบินตก ไม่ว่าจะเป็นกัปตันที่ขับไททานิกเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาจะขับเที่ยวสุดท้าย
ครับ
นั่นก็คือเขาก็เสียชีวิตแล้วก็เครื่องบินจม ไททานิกก็จม
คุณกำลังจะบอกว่ากัปตันน่าจะมีการพูดเหรอว่านี่เป็น
นะครับ
flight สุดท้ายของเขาอะไรเงี้ย
ไม่ครับก็คือหมายถึงว่า อะไรไม่คืออะไรก็ตามที่เป็น flight สุดท้ายที่บอกว่าจะไปครั้งสุดท้ายแล้วส่วนใหญ่
แต่เขาไม่ได้พูดนี่เขาไม่ได้พูดว่าเป็นไฟสุดท้าย
ไม่ครับก็นี่ไงก็ไอ้เครื่องบินลำนี้คือมันจะเปลี่ยน flight แล้วไงก็คือเปลี่ยนจาก 370มาเป็น 318
เป็นเลข แต่ตะกี้ต้องเข้าใจก่อนว่าตั้งแต่วันเสาร์ถึงวันนี้เนี่ยเขายังบินอยู่นะฮะ
ครับ
เขายังบินอยู่นะ
หมายถึงว่าทุกวันก็มีบิน flight นี้ไปกว่า
ไม่ถูกครับแต่คือว่าเครื่องมันคนละอันกันไงครับ
อ่า
ก็คือเครื่องมัน777ไงฮะ
อ๋อ
อ่า อ่ะเข้าเรื่องเลยดีกว่า
เข้าเลย
ครับ
หลายคนคงสงสัยใช่ไหมมดดำว่าตอนนี้มันยังไงนะ
ใช่ไง กิจคอนเฟิร์มกิจคอนเฟิร์ม
เครื่องบินลำนี้เนี่ยตกลงแล้วมันเกิดอะไรขึ้น
มันหายไปไหน
เออ
จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดเราดูตามข่าวเนี่ยมันมีมาทุกวันนะ
ครับ
วันแรกก็บอกเจอชิ้นส่วนแล้ว
อ่า
บางอีกวันก็บอกเจอคราบน้ำมัน
อ่า
อีกวันก็บอกดาวเทียมเจอแล้วสรุปไปเจอหิน
เออ อ่า
อย่างนี้นะครับซึ่งผมบอกได้เลยว่าบางคนบอกเป็นก่อการร้าย
ครับ
บางคนก็ไปถึงเป็นมนุษย์ต่างดาว
ครับ
นะจับตัวไปแบบสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาที่
มนุษย์ต่างดาว
บางคนว่ารัฐบาลอเมริกันก็ยิงเครื่องนี้ลงโดยไม่มีสาเหตุเออ
หายจบ ยิงเป็น missile ไป
อ่า
นะฮะแต่โดยส่วนตัวของผมเนี่ยผมว่าเครื่องบินเนี้ย ตกน้
ครับ
อ๋อตกน้ำตกน้ำตรงไหนล่ะ
ำตกน้ำแน่นอน
ครับ
ไม่ฮะเดี๋ยวผมขอ
ไม่ได้ตกดินตกน้ำ
ตกน้ำแน่นอนนะครับเพราะว่าจริงๆมันมีโอกาสทั้งตกดินทั้งตกน้ำนะครับ
เออ
เดี๋ยวก่อนนะฉันก็พูดได้มันตกน้ำก็มาเลเซียมันเป็นน้ำซะส่วนใหญ่อ่ะ
ก็เดี๋ยวก่อนสิ
เอออะยังไงต่อ
คือถ้าเกิดพูดถึงหลักโหราศาสตร์เนี่ยนะคือต้องบอกว่า ไฟเนี้ยจะมีเลข3กับเลข 7ถูกไหมครับมันจะมี3กับ7นะ
เออ
ครับ
และ3เนี่ยกาลกินีของ3คือเลข 2คู่ศัตรูของเลข7ก็คือเลข2และ
ครับ
อืม
2มันคือน้ำ
อืม
โอ้นี่ไปศาสตร์เลขแล้วนะ
นะครับแล้ว เอาไม่ใช่อันนี้คือหมายถึงคือตามหลักโหราศาสตร์
เออ ครับผม
นะฮะ พูดง่ายว่าเลข2เนี่ยเป็นเลขที่นำอุบัติภัยมาสู่เครื่องบินลำนี้
อืม อืม
ครับ
ครับ
ซึ่ง2ก็คือน้ำ
อืม
อันนี้ยืนยันว่าตกน้ำนะครับ
ครับ
ตกน้ำ
ตกน้ำ
ครับ
แต่ถามต่อถ้าตกน้ำเนี่ยมันตกตรงไหน
ครับ
ตกตรงไหน
เพราะ มันมีหลายเส้นทางมากไม่ว่าจะเป็นทะเลตอนใต้ของเวียดนาม
ครับ นะฮะ
นะครับไม่ว่าจะเป็น
คือ
อ่าวไทย
อ่าวไทยหรือล่าเดี๋ยวแป๊บนึงหรือว่าล่าสุดเนี่ยก็มีการรายงานว่าอาจจะมีการวกไป
อย่างนี้นะครับตรงนี้คือ ฮะ
ไปยังมหาสมุทรอินเดียก็คือแถวทะเลอันดามัน
ครับ
อืม
เลยปีนังไปอะไรประมาณนี้มันตรงไหนกิจ
ครับอ่ะ คืออย่างนี้นะครับถ้าถามในความเห็นของ นักโหราศาสตร์นะครับผมขอบอกอย่างนี้แล้วกันครับเดี๋ยวขอขึ้นแผนที่นิดนึงนะครับ
ครับ ครับ
แผนที่
นะฮะ
มาเร็ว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 
ขอขึ้นแผนที่นิดนึง
แผนที่ครับแผนที่อยู่ไหนฮะ
แผนที่ จะได้นี่ไงแผนที่ก่อน
แผนที่ฮะเพราะว่าคือแบบมันต้องมีแผนที่นะฮะ
อาจารย์กิจอาจารย์กิจ นี่มาแล้วมาแล้ว
มา
มา
ฟีดไว้หน่อยก็ได้
มาแล้วนะฮะ คืออย่างนี้ฮะสมมุติว่าประเทศไทยเนี่ยนะครับ
ครับ
อยู่ตรงนี้นะครับ
ตรงเขียวๆอ่ะตรงเขียวๆอ่ะ
ตามหลักทักษะเนี่ยนะครับ ตามหลักทักษะเนี่ยมันก็จะแบ่งเป็น ตารางเหมือนแบบตาราง OX ถูกไหมครับ
ครับครับ
ทีนี้เนี่ยตำแหน่งที่จะตกเนี่ยคือเป็นตำแหน่งเลข2 นะครับหรือเป็นตำแหน่งเลข3นะครับ
ครับ
ไหนตำแหน่งเลข2เลข3อยู่ตรงไหน
เออหมายถึงอะไรอะ
ถามว่าเป็นตำแหน่งเลข2ทีนี้แหม มันต้องมี
อะไรอีกฮะ
มันอยู่มุมไหนของจอให้เราดูอยู่ในขณะนี้
สำนักข่าวไทยเขาบอกเขางง
อันนี้ผมขอเต็มหน่อยได้ไหมฮะอันนี้ผมขอแบบจอเต็มจอแบบไม่ที่มีแบบแผนที่
จอเต็ม
ด้านหลังไหม
ที่เป็นประเทศได้อันนี้แผนที่ที่เป็นประเทศไทยฮะ
ด้านหลังพี่ฟิว
อ่ะ
เดี๋ยว
เต็มแล้วเต็มแล้ว
เต็ม
เต็มแล้วเต็มแล้ว
เต็มแล้ว
จริงๆแล้วนะฮะ
พูดมาเลย
เนี่ยฮะมันมีโอกาสตกได้อยู่2ที่คือตรงมุมนี้นะครับ
บนขวาของจอ
ที่เลยเวียดนามไปนิดนึงกับมุมประมาณตรงนี้ครับ เนี่ยครับเพราะว่าตรงนี้คือตำแหน่ง
โอเคโอเคเดี๋ยว
คุณกิตด้านหลังนี่
3
คุณเกศเชิญตรงนี้
เราขึ้นให้คุณละนี่มาอาจารย์กิตมาฉันจะได้ศึกษาด้วย
เดี๋ยวคุณมานำชื่อกัน
ศึกษา
อ่ะหลบหลบ
เลยนะ
นะครับ
หลบหลบ
ก็ใช่ไงจะต้องศึกษาหน่อยแผนที่จะได้รู้
ครับ คือ
เดี๋ยวกันนะ
นี่ไง
มา
อย่างนี้นะฮะ
ต้องศึกษาไหน
ไอ้ตรงบริเวณโซนนี้เนี่ยนะครับ
โต๊ะไหนฮะ
เนี่ยนะฮะเนี่ยบริเวณโซนเนี้ย
ตรง บริเวณอ่าวเวียดนาม
อ่าวเวียดนาม
ตรงนี้นะฮะตรงนี้นะฮะจะเป็นตำแหน่งเลข3
อ่าวเวียดนาม
นี่คือตอนใต้ขอ
นี่ฮะ
งเวียดนาม
เวียดนามครับใช่ครับเนี่ยมันจะเป็นเลข3
ครับ
ส่วนตำแหน่งเลข2คือจะอยู่บริเวณมุมนี้
ก็คือฝั่งตะวันออกของเวียดนาม
ใช่ครับถูกต้อง
ดานังฮอยอันแถวๆนั้น
ใช่ครับ
แถว
ประมาณตรงนี้ฮะ
อ่าวเวียดนาม
นะฮะเนี่ยฮะเนี่ยมันจะอยู่ได้2มุมประมาณนี้ครับอันนี้คือจากหลักโหราศาสตร์นะฮะถ้า
ครับ
หลักโหราศาสตร์
เกิดจะให้ คำนวณว่าตกตรงไหนเนี่ยอันนี้คือตำแหน่งเลข3
อือฮึ
ดังนั้นคุณกำลังจะบอกว่าอ่าวไทยนี่ตัดไปเลยไม่น่าใช่
ตรงนั้นคือตำแหน่งเลข 2 ครับ อ้าวไทยคิดว่าไม่ใช่
ครับ
อืม
อาจารย์แจ็คว่ายังไงอาจารย์แจ็ค
ครับ อันนี้เนี่ยคือผมคิดว่าตรงนี้นะไม่ใช่แต่ผมคิดว่าจะอยู่ประมาณตรงนี้ตรงนี้
ช่องแคบมาละกามหาสมุทรอินเดียไม่ใช่
ไม่ใช่ ไม่ใช่
เดี๋ยวแป๊บนึงอาจารย์แจ็คว่ายังไงอาจารย์แจ็ค
ครับ
ฟังปากนัชชานะคะแม่นจริงหรือเปล่า อันนี้
ทำไมอ่ะ
คือ
จริงหรือเปล่าอยากรู้จริง
อย่างนี้ฮะ ผมอันนี้คือผมพูดตรงว่าจริงๆเนี่ยคือมีทาง เขาว่าเชิญให้ผมมาออกนะ
ครับพี่กิต
แต่ผมบอกได้เลยว่า ถ้าผมแม่นเนี่ยผมต้องเก่งกว่าดาวเทียม 20-30 ดวงแล้ว
นี
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยดาวเทียม
่
20-30 ดวง 10-20 ประเทศช่วยกันหา
อืม
นะฮะถ้าเกิดผมหาเจอเนี่ยผมต้องเก่งกว่าฮะ
แล้วเดี๋ยวนะแล้วตามหลักโหราศาสตร์เนี่ยจะบอกได้ไหมคะว่าจะเจอเมื่อไหร่
อ่ะ ครับ คือถามว่าเจอเมื่อไหร่ตรงนี้ผมบอกตรงๆว่าตอบนี่ฮะเดี๋ยวเพิ่งนะเดี๋ยว
คือเขาสงสัยว่ามันจะเป็นเหมือนสามเหลี่ยมเบอร์มิ
สามเหลี่ยม
สามเหลี่ยมเบอร์มิวด้าเนี่ยมี
วด้าไหม
ไม่ครับไม่ฮะ
จริงไหม
มันมีทฤษฎีนี้ขึ้นมากิ
ไม่ฮะ ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวครับผมบอกเลยว่าไม่เกี่ยว
ว่าในเอเชียตอนนี้มีสามเหลี่ยมเบอร์มิวด้าไหม
เข้าใจครับก็คือจะมีอันนึงมีที่ญี่ปุ่นด้วยแล้วก็มีที่สหรัฐอเมริกาแต่ว่าผมเชื่อว่าตรงนี้ไอ้พวกสามเหลี่ยมเบอร์มิวด้าพวก
ครับ
triangle ผมคิดว่าไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่เกี่ยวครับ
นี่คือทฤษฎีใหม่ที่กำลังเกิดขึ้นมานี่
คือ ถูกต้องครับ
ใช่ตอนนี้ล่าสุดเขาบอกว่า
สามเหลี่ยมดูนะตรงนี้คือทฤษฎีที่
ไม่ใช่ ครับ
อย่าหันหลังให้กล้อง
หันหน้ากล้อง
เชิญฮะ
คือตอนนี้ทฤษฎีใหม่ที่ทุกคนเขาน่าจะยอมรับเขาบอกว่าโอเคสามเหลี่ยมเบอร์มิวด้าเนี่ยเมื่อดูจาก map ดูจากแผนที่ปุ๊บมันเป็นสามเหลี่ยมจริงๆ
ครับ ใช่ครับ
เออ
มันเป็นสามเหลี่ยมจริงๆคุณเห็นไหมฮะมันเป็นสามเหลี่ยมจริงเขาบอกเป็นไปได้ไหมที่เครื่องบินตรงเนี้ยมันบินเข้าไปหายตรงนี้เป็นห้วงกาลเวลาหายเข้าไป
ครับ ไม่ครับ
เดี๋ยวก่อนมดดำอันนี้มันคือที่อเมริกานะ
ไม่ใช่ครับ
ใช่ตรงนี้สามเหลี่ยมเบอร์มิวด้าตรงนี้มันมีใกล้ๆอย่างเงี้ย
แต่ว่า เขามันจะมีตัวใหม่ที่เวียดนาม
ที่ตรงเนี้ยเวียดนาม
ครับ
ที่มันบินหายเข้าไปได้
คือ ผมไม่รู้หรอกว่ามันจะเป็นสามเหลี่ยมเบอร์มิวด้าใหม่หรือเปล่าแต่เอาว่าถ้าถามถึงหลักโหราศาสตร์จากวันเวลาที่ตก
ครับ ครับ ครับ
ผมเชื่อว่านะครับน่าจะเป็น เดี๋ยวฮะเดี๋ยวมันต้องเห็นแผนที่นิดนึง
กลับมาเวียดนามและไทยและมาเลหน่อยครั้งหนึ่งแล้วกัน
นี่อ่ะ
เนี่ยผมคิดว่าน่าจะตกประมาณเนี่ยสักบริเวณตรงนี้นะฮะ หรือมุมเนี้ยสองมุมเท่านั้นถ้าเป็นโหราศาสตร์
งั้นที่เกิดกำลังพูดก็คือเส้นทางปกติแหละคุณผู้ชมที่ Flight MH370 เดินทางก็คือคุณมั่นใจว่าไม่มีการวกไม่มีการเลี้ยว
ครับ ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ ไม่มีครับ
ไม่มี
อันนี้คือถ้าพูดตามหลักโหราศาสตร์ผมคิดว่าไม่มีการวกแต่สิ่งหนึ่งที่ผมบอกคือ ในกรณีนี้คือเลขกับ3เลข3กับ7แล้วมันรวมกัน777นะวันที่ตกซึ่งจริงๆก็คือศุกร์เข้าเสาร์
ครับ ครับ
นะครับซึ่งต้องบอกว่าตามเวลานั้นน่ะมันเป็นเวลาของการทะเลาะวิวาท
อืม
ผมถ้าถามผมคิดว่า เครื่องบินลำนี้ คนที่อยู่ในห้องขับเกิดการทะเลาะวิวาทกัน
อุ้ย
อุ้ย
ต้องรอกล่องดำ
จริงครับ จริงครับ
อืม
ต้องรอกล่องดำ
คิดว่ามีการทะเลาะวิวาทกันทั้งที่เขาบอกว่าไม่มีเสียงไม่มีการพูดจาเลี้ยงสิ้นจากท
ครับครับ
ไม่มี
างห้องกัปตันเลยนะ
ซึ่งจริงๆมันอาจจะคือถ้าเราคืออันนี้คือผมพูดตรงๆนะผมคิดว่าน่าจะเกิดการทะเลาะวิวาทซึ่งถ้าเขาทะเลาะวิวาทกันในห้องเนี่ยแล้วเขาจะกดเสียงให้ใครได้ยินทำไม
ไม่แต่เวลามันพูดอะไรมันก็ต้องมีการไปถึงศูนย์อยู่แล้วไม่ใช่นะ
คือไอ้ ตรงนี้ผมไม่ทราบครับเพราะผมบอกว่าผมสันนิษฐานจากหลักของโหราศาสตร์นะครับจากหลักโหราศาสตร์ซึ่ง3กับ7มันคือการทะเลาะวิวาทและณเวลานั้นเนี่ยมันยิ่งส่งเสริม
ครับ
ทะเลาะวิวาทอาจจะเป็นการก่อการร้ายเป็นไปได้ไหม
เป็นไปได้ไหม
ผมคิดว่าไม่เกี่ยวกับการก่อการร้ายครับ
คืออาจจะเข้ามาทะเลาะในห้องกัปตันมันเป็นไปได้ไหม
ไม่ครับไม่ครับผมคิดว่าไม่น่าใช่
อ่ะต้องถามงี้
ครับ
ในฐานะคุณกิตคอนเฟิร์มว่าจะเจอซากเครื่องบินนี้ไหมดีกว่า
ครับ
อืมอืมอืม
ใน หลักโหราศาสตร์จนถึงวันนี้แล้ว
เจอครับ
แล้วถามว่าจะเจอเมื่อ
เจอครับ
เมื่อไหร่
ไหร่ดีกว่า
อืม
ถามเจอเมื่อไหร่ผมตอบไม่ได้หรอกว่าเจอเมื่อไหร่นะครับแต่ว่าความคิดผมคิดว่า
ครับ
ไม่นานนี้
ไม่นานนี้จะเจอ
ไม่นานนี้ครับผม เจอแน่ฮะแล้วก็ไม่มีหลุดไปอีกมิตินึงไม่มีแบบการที่แบบหายไปเลยเหมือนกับในเบอร์มิวด้าผมคิดว่าไม่มี
แล้วฮอในประเทศไทยอ่ะฮออ่ะ
หอยังไม่เจอเลยเขาใหญ่อ่ะ
ไม่อ๋อคืออันนี้คือมันไม่เกี่ยวกับผมครับอันนั้น นะฮะ
เดี๋ยวก่อนนะเร็วๆนี้เนี่ยจะเกิดเหตุการณ์อะไรที่น่าตกใจอีกไหมมีอีกไหม
เมืองไทยจะเป็นยังไงบ้าง
จริงๆตรงนี้ผมไม่ทำนายครับเพราะว่าผมไม่ค่อยยุ่งเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้คือจริงผมเป็นหมอดูดูดวงเฉยๆนะฮะคือ
ครับ
งวดนี้เลขอะไร
วันนี้เลขอะไรติดตามในแฟนเพจครับ
อ๋อ
นั่น
คุณมีแฟนเพจด้วยเหรอแฟนเพจคุณคืออะไรอ่ะ
ค่อยชั่วเลย คลายเครียดหน่อย
แฟนเพจคือ
อันนี้ผมเพิ่งตั้งแฟนเพจขึ้นมาใหม่ล่าสุดนะฮะประมาณสัก10
เออ
วัน
ชื่ออะไรฮะ
กิจคอนเฟิร์มฮะ
กิจคอนเฟิร์มนี่ไง
คอนเฟิร์ม คุณผู้ชมสามารถไปเช็คดูแฟนเพจของกฤษคอนเฟิร์มได้นะครับเอาละครับแน่นอนเช้าวันนี้ต้องขอบคุณอีกครั้งหนึ่งหมอกฤษคอนเฟิร์มที่ตื่นมาคุยกับเรานะ
ครับ ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณ
มาก
ขอบคุณ
ค่ะ
กฤษครับ
ครับพี่กิตครับ
ขอบคุณค่ะ
ตื่นมาคุย